เขาไม่สามารถทำงานด้วยได้มันก็ต้องก็ต้องไปตามนั้น แสดงว่ามึงต้องเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งอะไม่มีใครคุยกับหนูเนี่ยคนทั้งคณะเขาจะลุมเกลียดมึงเดี๋ยวไม่มีสาเหตุไป ชั่วข้ามคืนหรือทั้งหมดเลยเหรอหรือว่าจะบอกเขาอิจฉาเขาอิจฉามึงทั้งคณะเลยเหรอหรือยังไงแล้วคุณสงสารนุ่นถามว่าคุณสงสารศรรามมั้งไหมว่าโปรเจกต์ใหญ่อยู่ข้างหน้าเนี่ยล้ม ใครรับผิดชอบ
เมาฉ่ำยำบันเทิง
ดราม่าเดือดสะเทือนวงการลิเกเลยค่ะคุณผู้ชม เมื่อครูแตขอเคลียร์ทุกอย่างนุ่นตัดสินใจเอง แฟนคลับที่เข้ามาด่าให้ฟังเหตุผลกันบ้าง อย่าหลับหูหลับตาปกป้อง เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งข่าวช็อกโซเชียลเลยทีเดียวค่ะ หลังลิเกสาวดาวรุ่งพุ่งแรงนุ่นดำดง หรือว่านุ่นเนตรชนก จากคณะลิเกชื่อดังศรรามน้ำเพชรได้ออกมาไลฟ์สดประกาศลาออกจากคณะลิเก พร้อมเปิดใจเล่าทั้งน้ำตา ถึงสาเหตุในการตัดสินใจถอยออกมาว่า หน้าเวทีก็ตึง หลังเวทีก็ไร้คนคุยด้วย จะอยู่อย่างไร อยู่ไปก็ไม่มีใครคุย ไม่คุยในนี้คือไม่คุยไม่มองอะไรกันเลยมาเป็นเดือนทำให้ค้างคาในใจ พร้อมเผยว่าหากรู้สึกไม่ใช่ความสุขแล้วก็ถอยออกมา ยันไม่ได้ทิ้งลิเก ก็ยังเล่นอยู่แต่ขอตั้งหลักก่อน งานนี้นะคะก็กลายเป็นกระแสดราม่ารุนแรงค่ะ จนล่าสุดแม่ครูแตศรรามน้ำเพชรได้ออกมาชี้แจงในฝั่งของทางคณะบ้าง โดยแม่ครูแตเนี่ยก็บอกว่าทุกอย่างเป็นการตัดสินใจของตัวนุ่นเอง หลังจากประกาศลาออกกลางไลฟ์สดแล้วค่อยส่งข้อความมาบอกว่าหนูขอลาออกไม่ได้บอกสาเหตุอะไร ซึ่งทางแม่ครูแตเองเนี่ยก็ไม่ได้ถามไถ่นะคะว่าทำไมนุ่นถึงลาออก เพราะไม่ได้คุยกันเลย ไม่มีการเข้ามาปรึกษา ทั้งที่ก่อนหน้านี้เราปรึกษากันได้ทุกเรื่อง อยากให้แฟนคลับเนี่ยรับฟังกันบ้าง อย่าหลับหูหลับตาปกป้อง พร้อมบอกด้วยว่าดำดงเนี่ยก็เป็นแค่ตัวละครหนึ่ง ซึ่งจริงๆแล้วทางนุ่นก็เล่นมา ห้าถึงหก ปีแล้ว แต่ว่าเพิ่งจะมาเป็นกระแสโด่งดังเมื่อปลายปีที่ผ่านมานี้เองค่ะ แต่ถ้าหากว่าเจ้าภาพต้องการจะขอคืนเงิน เพราะว่าไม่มีตัวละครดำดง ทางคณะก็ยินดีคืนให้เต็มจำนวน ทั้งนี้แม่แต่ยังพูดถึงประเด็นที่ไม่มีใครคุยกับนุ่นอีกด้วยว่า มีแต่คนสงสารนุ่น แต่ไม่มีใครสงสารศรรามบ้างเลย ที่โปรเจกต์ใหญ่อยู่ข้างหน้าล้ม ใครจะรับผิดชอบ มาฟังคำพูดจากแม่แต่กันเลยค่ะ
เขาไม่สามารถทำงานด้วยได้มันก็ต้องก็ต้องไปตามนั้นมันก็เป็นเหตุผลของเขาเราจะไม่บอกว่าเหตุผลของเขามันเล็กน้อยมันซึ่งมันไม่เกี่ยวกับทีมงานเลยทำไม มันก็ไม่ได้นะคนมันอึดอัดนะมันมันก็ทำงานยากใครที่ไม่ว่าจะเป็นทางออนไลน์หรือทางที่ตัวหน้า กับแม่แก้วปะทะดำดงเนี่ย ไม่มีดำดงที่เป็นนุ่นแล้ว ใคร จะยื่น จำนงขอเงินคืน ได้ ได้ก็ติดต่อทางทางที่หนูกับแอดแอดมินเลย นะลูกนะเออเอาแบบเอาสลิปอะไรแบบของเงินคืนเรายินดีคืนเงินให้เต็มจำนวนนะคะว่าถามเขาต่อไหมว่าลาออกเพราะอะไรเป็นอะไรไหมมาคุยกันก่อนไหมป้าจะไปถามเขาตรงไหนล่ะคะลูกเขาไม่โทรหาป้าแล้วเขาไม่ได้มาปรึกษาอะไรป้าเลย ก่อนหน้านั้นไม่ว่าเรื่องเล็กเรื่องน้อยเรื่องอะไรปรึกษาป้าได้หมด อกหักรักคุดปรึกษาได้หมดแต่ไม่โทรมาเลยแล้วป้าเข้าไปปั๊บประมาณจะเสือกไหมแล้วก็ต้องกลัว มันไม่ได้โกรธป้า ป้าก็ไม่ได้โกรธอะไรมัน เราไม่มีเรื่องกัน แต่มันเลือกที่จะ ส่งข้อความ มาบอกลาออกกับ ทางดวงแก้วแต่ป้าเข้าไปฟังแล้วลูก ป้าบอกเขาก็บอกว่าเขาถอยออกมาเขาแต่เขาไม่ได้หยุดลิเกนั่นอาจจะเป็นไม่ใช่ลิเกคณะนี้ก็ได้เพราะเขาส่งข้อความมาบอกดวงแก้วว่าหนูขอลาออก แค่นั้นดงคือตัวละครตัวหนึ่งซึ่งเราก็ไม่ได้เล่นมาตั้งนานแล้ว นี่วันนั้นเป็นวันเกิดน้องน้องเห็นน่ะที่บอกเอ้ยน้องเห็นก็จะเล่นอ่าไอ้นุ่นบอกหนูเล่นได้ก็เล่นไอ้นุ่นมันเล่นมาก่อนนั้นตั้งห้าหกปีแล้วมันยังไม่ดัง ไม่ได้ดังขนาดนี้มันมาดังเมื่อนี้เองดังเมื่อเนี่ยเมื่อปลายปีจนมาปีนี้ ถ้ารวมกันแล้วก็ยังไม่ครบสิบสองเดือนด้วยซ้ำ ใช่ไหมล่ะ มันก็เป็นช่วงจังหวะของมันเพราะฉะนั้นเนี่ย ดำดงคือตัวละครถ้าจะดูเรื่องนี้ไม่ต้องอะไรอะเมื่อกี้นี้ ข้างหลังบ้านไม่ใช่ไม่วุ่นนะ มีคนมา ข่าวมันออกไปแล้วไง ป้าไลฟ์เนี่ยมันยังไม่เท่าไหร่มันไลฟ์เนี่ยคือเยอะไปถึงเพจนู่นนี่นั่นลงแล้ว หลังน้ำตาทั้งน้ำตาทั้งจออะไรเงี้ยเพราะมันเป็นคนดังบอกว่าคนในคณะไม่มีใครคุยด้วยมันเป็นยังไงล่ะอ่ะถ้าสมมติคนเราลองนึกดีๆที่คนในคณะไม่รู้กี่สิบ คนในคณะไม่มีใครคุยกับหนู มึงเป็นอะไร แสดงว่ามึงต้องเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งอะไม่มีใครคุยกับหนูเนี่ย คนทั้งคณะเขาจะลุมเกลียดมึงเดี๋ยวไม่มีสาเหตุไป ชั่วข้ามคืนหรือทั้งหมดเลยเหรอหรือว่าจะบอกเขาอิจฉาเขาอิจฉามึงทั้งคณะเลยเหรอหรือยังไง ถูกไหมล่ะ เหมือนน้อยใจก็อาจจะเป็นไปได้จะน้อยอกน้อยใจไม่ต้องอะไรก่อนหน้านั้นอ่ะเอาจริงๆนะก่อนหน้านั้นอ่ะ พอใครคุยกับเองก็มีปัญหา ว่ามาเกาะกระแสเองมั่ง ใครกำลังไลฟ์อยู่ดึงเองเข้ามาคุยมั่งหรือเกาะเอเองถ่ายรูปมั่ง ก็มาเกาะกระแสหมดเลย ก็แม้ขนาดป้าแท้ๆ ก็ยังไม่ค่อยอยากจะแบบไปโลลิเกหลังๆถ้าจะคุยเนี่ยไม่ไปดึงมันมามึงไม่ต้องมา เดี๋ยวหาว่าข้าเกาะกระแสเองก็ยังเป็นแบบนี้เขามีไปถามมันดูหนักนิดเบาหน่อยไปกันมันยังไม่ได้เกิดเรื่องอะไรเลย มันก็เลยไม่รู้จะแบบมันยังไม่ได้เกิดอะไรขึ้นเลยแต่ถ้าลูกหลานเราอะทำผิดทิศผิดทางอะ เราดุไม่ได้ว่าไม่ได้ ติไม่ได้เหรอ เรายังไม่ได้ด่าเลยนะ แล้วสิ่งที่มันไลฟ์มันก็ไม่เคยพูดกับเราเลยว่าแม่หนูไม่ก็เลยเราอะไรไม่รู้พอเราไม่รู้เพราะมันเราเรามารู้ในไลฟ์ปั๊บบอกเดี๋ยวค่อยคุย แต่ที่ป้ามาพูดเนี่ยป้าพูดตั้งแต่ อัดไลฟ์อันแรกตอนบ่ายอะว่าแม่ฉันก็งงเหมือนกันไอ้ห่าแล้วก็ว่ามัน มันบอกมันไม่สบายพวกเอาคลิปมาฟาดหน้ากูตูมเลยกระโดดน้ำเฉย ทำไมไม่คุยกันก่อนนั่นน่ะสิทำไมมันไม่คุยกับกับคณะก่อนแล้วมันก็ไปไลฟ์ แล้วมันลาออกในไลฟ์แล้วมันก็ส่งมาลาออก ไอ้คำนี้ต้องถามป้าหรือถามมันไม่สบายใจหรืออะไรก็มาคุยกันสิ มันไม่คุยกับเด็กก็คุยกับผู้ใหญ่ไหมป้าก็ ฟาดกลับแบบสะใจอ่ะป้าทำเป็นนะแต่ป้าโตแล้วลูก ป้าโตแล้วป้าไม่ทำแบบนั้น เพราะป้าก็ยังยืนยันว่าป้าไม่ได้เป็นคนที่ไปโกรธไปเกลียดไอ้นุ่นป้าไม่ใช่เป็นผู้ใหญ่ที่ไปรังแกไอ้นุ่นขอพูดสักคำได้ไหม อันนี้พูดแบบไม่ได้โกรธนะพูดแบบถามกลับไปอ่ะ จะด้วยความที่ไอ้นุ่นคิดน้อยหรือไอ้นุ่นงอนหรือไอ้นุ่นนอยหรือไอ้นุ่นแบบว่าไม่ไม่มีเหตุผลช่วงกำลังแบบว่าสับสนกับชีวิตขึ้นมาพูดประกาศลาออกแล้วส่งลาออกขนาดนั้น แล้วคุณสงสารนุ่นถามว่าคุณสงสารศรรามมั้งไหมว่าโปรเจกต์ใหญ่อยู่ข้างหน้าเนี่ยล้ม ใครรับผิดชอบแต่ถ้าคนเรามีสปิริตอ่ะ มันต้องพ้นงานไหม Show must go on หน่อยไหม เนี่ยพอป้าพูดหนูก็จะไม่ไม่พอใจป้ากันแสดงว่าหนูฟังเหตุผลไม่เป็นเลย แล้วเราฟังมาทั้งหมดเนี่ยฟังเหตุผลอะไรไม่เป็นเลย
ทางทีมข่าวสดเนี่ยก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้กับทั้งสองฝ่ายด้วยนะคะ ขอให้ทั้งสองฝ่ายเนี่ยเคลียร์แล้วก็จบปัญหาลงได้ด้วยดี ถ้ามีอะไรคืบหน้าข่าวสดจะไม่พลาดที่จะมาอัปเดตให้ฟังแน่นอนค่ะ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ